เออคุณผู้ชมครับเมื่อวานเนี่ยหลังจากที่ผมได้ลงคลิปนี้ไปนะก็ปรากฏว่าในช่องแชทนะครับผมโดนถล่มยับเลยคือเรื่องของเรื่องเนี่ยในคลิปนั้นนะครับมันมีการพูดถึงประเด็นที่ว่าระหว่างไททันในซีรีส์ SKIBIDI Toilet เนี่ยกับ Godzilla ใครเก่งกว่ากันนะครับซึ่งทางผู้สร้าง SKIBIDI Toilet หรือว่าคุณบูมเนี่ยเขาบอกว่าไททันต้องเก่งกว่า Godzilla อยู่แล้วแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งตัวผมเองเนี่ยผมก็เห็นด้วยกับคุณบูมนะครับแต่พอกลับมาอ่านคอมเมนต์ใต้คลิปแล้วเนี่ยทำให้ผมได้รู้อยู่อย่างหนึ่งนะครับว่าตัวของผมเนี่ยยังไม่รู้จักก็อตซิลล่าเลยแม้แต่น้อยนะเพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมดูแต่ก็อตซิลล่าภาคที่มันดังๆเท่านั้นนะครับแล้วผมก็หยุดติดตามก็อตซิลล่ามานานมากๆแล้วด้วยนะแล้วจากคอมเมนต์เหล่านี้ที่ใต้คลิปของผมเนี่ยผมจึงได้กลับไป research ข้อมูลเกี่ยวกับก็อตซิลล่าในแต่ละเวอร์ชั่นดูนะว่าพลังของก็อตซิลล่าในแต่ละภาคนั้นมันมีมากน้อยแค่ไหนมีความสามารถอะไรพิเศษที่ผมยังไม่รู้อีกบ้างนะครับซึ่งจากการที่ผมไป research ข้อมูลอยู่นานเลยเนี่ยทำให้ผมได้รู้ว่าในจักรวาลของก็อตซิลล่านะครับเขาได้มีการแบ่งเป็นยุคๆทั้งหมดห้ายุคด้วยกันนะโดยเรียงตามไทม์ไลน์เวลานะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับซึ่งยุคแรกเนี่ยก็คือยุคโชวะนะกินเวลาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าสี่ จนถึงปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะครับซึ่งก็อตซิลล่าในยุคนี้เนี่ยก็มีประมาณเจ็ดเวอร์ชันด้วยกันนะยุคที่สองนะครับก็คือยุคเฮเซกินเวลาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดสี่ จนถึงปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับก็มีก็อตซิลล่าทั้งหมดประมาณเจ็ดเวอร์ชันเหมือนกันยุคที่สามนะครับก็คือยุคมิเลเนียมกินเวลาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า จนถึงปี สองพันสี่ นะครับแล้วก็มีก็อตซิลล่าทั้งหมดในยุคนี้เนี่ยประมาณห้าเวอร์ชันด้วยกันยุคที่สี่นะครับก็คือยุคเรวะกินเวลาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ยาวมาจนถึงปัจจุบันนะครับมีก็อตซิลล่าทั้งหมดประมาณสี่เวอร์ชันด้วยกันซึ่งยุคเรวะนี้เนี่ยก็เป็นยุคของญี่ปุ่นเขานะครับจะแตกต่างจากยุคที่ห้านะซึ่งเป็นยุค MonsterVerse นะครับเริ่มตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ยาวมาจนถึงปัจจุบันนะครับแล้วก็มีก็อตซิลล่าเป็นของตัวเองสามเวอร์ชันด้วยกันนะซึ่งยุค MonsterVerse เนี่ยก็เป็นยุคของฮอลลีวูดเขานะครับถึงแม้ว่าไทม์ไลน์จะอยู่ในเวลาเดียวกันกับยุคเรวะแต่ว่ามันเป็นคนละยุคกันนะซึ่งในวันนี้นะครับผม GUYWALKER ก็ได้รวบรวมความเก่งกาจของก็อตซิลล่ายุคละสามเวอร์ชันมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับว่าตัว top top ของก็อตซิลล่าในแต่ละยุคนั้นเขามีความเก่งกาจแค่ไหนแล้วจะมีความเก่งมากกว่าเหล่าไททันของ SKIBIDI Toilet จริงหรือเปล่านะครับหากพร้อมกันแล้วเราไปรับชมรับฟังกันเลยครับ เอาเลยครับอย่างที่บอกเลยนะว่าผมจะยกก็อตซิลล่ามาแค่ยุคละสามเวอร์ชั่นเท่านั้นนะครับพอหากยกมาทั้งหมดเนี่ยพูดเป็นชั่วโมงก็คงไม่จบนะครับนับรวมๆแล้วเนี่ยก็อตซิลล่าเขามีมากกว่า ยี่สิบ เวอร์ชั่นกันเลยทีเดียวนะโอเคเรามาเริ่มจากยุคโซวะยุคแรกกันก่อนเลยนะครับซึ่งเวอร์ชั่นแรกที่ผมจะมานำเสนอเนี่ยก็ขอเป็นก็อตซิลล่าตัวแรกเลยก็แล้วกันนะครับจากหนังโกจิล่าปี หนึ่ง งเก้าห้าสี่ นะซึ่งก็อตซิลล่าตัวนี้เนี่ยก็เป็นก็อตซิลล่าตัวแรกในประวัติศาสตร์นะครับและเป็นสัญลักษณ์ของภัยพิบัติระดับหมอลำกันเลยทีเดียวนะดีไซน์ของก็อตซิลล่าตัวแรกเนี่ยจะดูน่ากลัวน่ากลัวหน่อยนะครับมันจะดำๆมืดมนมืดมนนะเพราะว่าผู้สร้างต้องการจะสื่อถึงสัตว์ประหลาดที่เกิดจากระเบิดปรมาณูนะครับพลังเด่นๆของก็อตซิลล่าเวอร์ชันนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นพลังลมหายใจก็อตซิลล่านะครับซึ่งความสามารถของก็อตซิลล่าเวอร์ชันนี้เนี่ยก็เก่งกาจพอตัวนะสามารถทำลายโตเกียวทั้งเมืองลงไปได้นะครับระดับความเก่งของก็อตซิลล่าเวอร์ชันนี้ผมให้อยู่ที่ สี่เต็มสิบนะครับความสามารถอย่างมากก็แค่ทำลายได้แค่เมืองเมืองหนึ่งนะครับผมต่อไปครับก็อตซิลล่าเวอร์ชันที่สองที่ผมอยากจะนำเสนอเนี่ยก็คือตัวนี้เลยนะจากภาค King Goji ปี หนึ่งเก้าหกสอง นะครับซึ่งก็อตซิลล่าเวอร์ชันนี้เนี่ยก็เป็นเวอร์ชันแรกที่เราจะได้เห็นการต่อสู้ระหว่างก็อตซิลล่ากับคิงคองนะครับแล้วนอกจากนั้นรูปลักษณ์ภายนอกของคิงก็อตจิเนี่ยก็จะมีขนาดตัวที่ใหญ่ขึ้นและมีความแข็งแกร่งขึ้นมากกว่ารุ่นแรกนะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับสิ่งที่ก็อตซิลล่าเวอร์ชันนี้ทำได้ดีกว่ารุ่นก่อนเนี่ยก็คือความสามารถในการต่อสู้นะครับที่ดูเด่นกว่ารุ่นก่อนชัดเจนเลยนะไม่ว่าจะเป็นการเตะการต่อยหรือการจับศัตรูเหวี่ยงนะครับและอ้อเกือบลืมเลยก็อตซิลล่าเวอร์ชันนี้เนี่ยเขามีพลังป้องกันที่สูงขึ้นและสามารถทนทานต่อไฟฟ้าได้นะครับซึ่งก็ทนได้จริงหรือเปล่าไม่รู้นะถึงกับเดินอ้อมกันเลยทีเดียวซึ่งโดยรวมนะครับระดับพลังของก็อตซิลล่าเวอร์ชันนี้เนี่ยผมให้อยู่ที่ ห้า เต็ม สิบ นะครับมีความแข็งแกร่งกว่าก็อตซิลล่าเวอร์ชันแรกแต่ก็ยังไม่ได้ทิ้งห่างขนาดนั้นนะและเวอร์ชั่นสุดท้ายนะครับสำหรับก็อตซิลล่าจากยุคโชวะเนี่ยผมขอเลือกเป็นภาคนี้เลยนะก็อตซิลล่าปะทะฮิโดล่าปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง นะครับซึ่งพลังที่เด่นที่สุดของก็อตซิลล่าเวอร์ชันนี้เลยนะคือก็อตซิลล่าสามารถบินได้เว้ยใช่แล้วครับคุณผู้ชมฟังไม่ผิดก็อตซิลล่าเวอร์ชันนี้เขาบินได้นะแต่ว่าการบินของพี่แกเนี่ยจะเป็นการปล่อยลมหายใจปรมาณูยิงลงพื้นนะครับทำให้ตัวของก็อตซิลล่าดูเหมือนจะบินได้นั่นเองซึ่งนี่นะครับก็น่าจะเป็นครั้งเดียวมั้งที่เราจะได้เห็นกับก็อตซิลล่าบินได้แบบนี้นะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับพลังลมหายใจของก็อตซิลล่าเวอร์ชันนี้เนี่ยมีพลังมากพอที่จะทำลายฮิโดล่าสัตว์ประหลาดที่เกิดจากมลพิษได้เลยทีเดียวนะแล้วนอกจากนั้นก็อตซิลล่าเวอร์ชันนี้ก็ยังมีความทนทานต่อสารพิษและสารเคมีนะครับเพราะว่าตัวร้ายในภาคนั้นหรือก็คือเจ้าฮิโดล่าเนี่ยมันสามารถปล่อยสารพิษที่เป็นอันตรายถึงชีวิตได้ใช่ไหมแต่ว่าก็อตซิลล่าในภาคนี้ก็สามารถต้านทานสารพิษเหล่านั้นได้นะครับซึ่งพลังในการต่อสู้ของก็อตซิลล่าเวอร์ชันนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยแตกต่างจากสองเวอร์ชันแรกสักเท่าไหร่นะครับเพียงแต่ว่ามีฟังก์ชันเสริมในการบินเพิ่มเข้ามานะดังนั้นเนี่ยผมให้ความเก่งของก็อตซิลล่าเวอร์ชันนี้อยู่ที่ หก เต็ม สิบ ก็แล้วกันนะครับซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยความเก่งกาจและความสามารถของก็อตซิลล่าในยุคโชวะนะครับก็ยังไม่ได้มีอะไรที่โดดเด่นหรือว่าเป็นที่น่ากลัวขนาดนั้นนะครับยังไม่เทียบเท่าภัยพิบัติระดับหมอลำได้เลยนะ แล้วต่อไปครับยุคที่สองก็คือยุคเฮเซนะครับจากภาคก็อตซิลล่าปะทะไบโอเลนเต้นะครับหรือผมขอเรียกว่าไบโอแลนด์ก็แล้วกันนะจากปี หนึ่งเก้าแปดเก้า นะครับซึ่งชื่อเล่นของก็อตซิลล่าเวอร์ชันนี้เนี่ยก็คือไบโอก็อตจินะครับนั่นก็เพราะว่าก็อตซิลล่าเวอร์ชันนี้เขามีความสามารถในการฟื้นฟูร่างกายสูงนะสามารถรักษาบาดแผลได้เองในอัตราที่เร็วขึ้นเป็นอย่างมากนะครับแล้วนอกจากนั้นเซลล์ของไบโอก็อตจิเนี่ยก็สามารถกลายพันธุ์และผสานกับสิ่งมีชีวิตอื่นได้ในเนื้อเรื่องเนี่ยจุดนี้นะครับจะเป็นต้นกำเนิดของตัวร้ายไบโอแลนด์นั่นเองนะสัตว์ประหลาดที่มีเซลล์พืชของไบโอก็อตจินะครับและส่วนความสามารถของลมหายใจปรมาณูเนี่ยก็มีความแรงขึ้นจากก็อตซิลล่าในยุคโชวะอย่างเห็นได้ชัดนะสามารถทำลายสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่ได้ง่ายขึ้นนะครับซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยระดับความเก่งของก็อตซิลล่าเวอร์ชันนี้ผมให้อยู่ที่ หกจุดห้า เต็มสิบนะเพราะว่าเริ่มมีพลังพิเศษนะครับแต่ว่าพลังในการทำลายล้างเนี่ยยังไม่ทิ้งห่างจากก็อตซิลล่าในยุคโชวะมากนักนะครับผมต่อไปครับก็อตซิลล่าเวอร์ชันที่สองของยุคเฮเซที่ผมอยากจะนำเสนอเนี่ยก็มาจากภาคก็อตซิลล่าปะทะคิงกิโดล่าจากปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับซึ่งก็อตซิลล่าเวอร์ชันนี้เนี่ยมีความสามารถในการทำลายล้างเพิ่มมากขึ้นมหาศาลอย่างเห็นได้ชัดนะครับจากความสามารถในการดูดซับพลังนิวเคลียร์จากอาวุธปรมาณูของก็อตซิลล่าเวอร์ชันนี้นะที่เมื่อพี่แกดูดซับพลังจากอาวุธปรมาณูไปแล้วเนี่ยร่างกายของก็อตซิลล่าก็จะเปลี่ยนไปนะครับเข้าสู่โหมด Supercharge ก็อตซิลล่านะและด้วยโหมดนี้เองเนี่ย Supercharge ก็อตซิลล่านะครับเมื่อก็อตซิลล่าเข้าสู่โหมดนี้เมื่อไหร่นะตัวของก็อตซิลล่าจะมีความโหดเพิ่มขึ้นมหาศาลนะครับไม่ว่าจะเป็นพลังโจมตีที่รุนแรงขึ้นจากเดิมเนี่ยถ้าโจมตีลมหายใจของก็อตซิลล่าอาจจะทำให้เมืองถูกเผาได้ใช่ไหมแต่พอเข้าสู่โหมด Supercharge เนี่ยเมืองทั้งเมืองอาจจะหายไประเบิดตุ้มได้ในทันทีนะครับแล้วนอกจากนั้นโหมด Supercharge เนี่ยยังเพิ่มพลังป้องกันให้กับก็อตซิลล่ามหาศาลอีกด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นการต่อสู้ก่อนจะเข้าสู่โหมด Supercharge เนี่ยทางคิงกิโดล่านะครับสามารถต่อสู้กับก็อตซิลล่าได้อย่างสูสีเพอเพอเนี่ยเก่งกว่าเสียด้วยซ้ำนะครับแต่หลังจากที่ก็อตซิลล่าเข้าสู่โหมด Supercharge แล้วเนี่ยคิงกิโดล่าก็ไม่สามารถสร้างความเสียหายต่อก็อตซิลล่าได้อีกเลยนะแล้วนอกจากพลังป้องกันแล้วเนี่ยทางด้านความเร็วนะครับเมื่อเข้าสู่โหมด Supercharge ก็เพิ่มสูงขึ้นมหาศาลเช่นกันนะครับและถึงแม้ว่าก็อตซิลล่าในยุคเฮเซนั้นจะเคลื่อนที่ช้ากว่ายุคโชวะนะครับแต่หลังจากที่เข้าสู่โหมด Supercharge เนี่ยก็อตซิลล่าก็จะมีความเร็วในการโจมตีเพิ่มมากขึ้นนะครับและตอบสนองต่อการโจมตีของศัตรูได้ดีกว่าเดิมแล้วนอกจากนั้นนะครับลมหายใจปรมาณูที่ถูกอัปเกรดโดย Supercharge เนี่ยก็สามารถทำลายคิงกิโดล่าได้อย่างรวดเร็วซึ่งโดยรวมนะครับก็อตซิลล่าเวอร์ชันนี้โคตรโหดเป็นอย่างมากเลยนะผมให้คะแนนในการต่อสู้อยู่ที่แปดเต็มสิบไปเลยนะครับกลายเป็นว่าก็อตซิลล่าเวอร์ชันนี้แทบไม่มีจุดอ่อนจากอาวุธนิวเคลียร์เหลืออยู่แล้วนะต่อไปครับก็อตซิลล่าเวอร์ชันสุดท้ายของยุคเฮเซ ก็มาจากภาคนี้เลยก็อตซิลล่าปะทะเดสทรอยยานะครับซึ่งก็อตซิลล่าเวอร์ชันนี้เนี่ยถูกขนานนามว่า Burning Godzilla นะครับสืบเนื่องจากว่าก็อตซิลล่าเวอร์ชันนี้เขาดูดซับพลังงานนิวเคลียร์มากเกินไปนะครับจึงไม่สามารถควบคุมพลังงานในร่างกายได้อีกต่อไปนะครับทำให้ร่างกายของก็อตซิลล่าเวอร์ชันนี้มีอุณหภูมิที่สูงขึ้นจนกลายเป็นระเบิดนิวเคลียร์ที่เดินได้นะแล้วนอกจากนั้นยังสามารถปล่อยพลังนิวเคลียร์ที่สามารถเผาทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัวได้นะครับลมหายใจของก็อตซิลล่าเวอร์ชันนี้เนี่ยก็ถูกพัฒนาไปเป็น Spiral Heat Ray นะครับที่มีความรุนแรงมากกว่าทุกเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้นะสามารถทำลายเดสทรอยาได้ในครั้งเดียวนะครับซึ่งในเนื้อเรื่องเนี่ยตอนสุดท้ายนะครับ Burning Godzilla ก็ควบคุมพลังในตัวเองไม่ได้นะครับทำให้พลังมันระเบิดออกมาแต่นับว่ายังโชคดีนะครับที่ฝ่ายของมนุษย์ได้ควบคุมการระเบิดในครั้งนั้นไว้ได้นะครับทำให้ไม่ส่งผลร้ายต่อโลกทั้งใบนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยก็อตซิลล่าเวอร์ชันนี้นับว่าเป็นก็อตซิลล่าที่โหดที่สุดเท่าที่เคยมีมาก่อนหน้านี้นะครับและผมขอให้คะแนนก็อตซิลล่าเวอร์ชันนี้อยู่ที่ เก้าจุดห้า เต็ม สิบ ไปเลยนะครับซึ่งหากกลุ่มของมนุษย์ไม่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเนี่ยแน่นอนเลยว่าตอน Burning Godzilla เขาระเบิดตัวเองนะครับโลกทั้งใบต้องเข้าสู่หายนะอย่างแน่นอนนะครับซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยก็อตซิลล่าในยุคเฮเซดูเหมือนจะมีความเก่งมากกว่ายุคโชวะยูโขกันเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะเจ้า Burning Godzilla ใช่ไหมสามารถสร้างผลกระทบต่อโลกทั้งใบได้เลยนะแล้วต่อไปครับเราไปดูก็อตซิลล่าอีกสามเวอร์ชั่นจากยุคมิเลเนียมกันต่อเลยนะตัวแรกเนี่ยผมขอเปิดด้วย จี เอ็ม เค Godzilla นะครับจากภาค Godzilla Mothra King Ghidorah นะครับจากปี สองพันหนึ่ง เลยนะซึ่ง Godzilla เวอร์ชันนี้เนี่ยค่อนข้างจะพิเศษจากเวอร์ชันก่อนๆนะครับในแง่ของเอ่อการกำเนิดตัวของมันนะคือต้นกำเนิดของ Godzilla เวอร์ชันนี้เนี่ยมันมาจากวิญญาณอาฆาตตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองนะครับที่ถูกลืมแล้วรวมตัวการเกิดเป็น Godzilla นะพลังเด่นๆของ Godzilla เวอร์ชันนี้นะครับคือสามารถฟื้นฟูบาดแผลจากการโจมตีที่รุนแรงได้อย่างรวดเร็วนะครับทำให้การโจมตีของศัตรูนั้นแทบไม่เป็นผลนะแล้วนอกจากนั้นนะครับลมหายใจ Hyper Atomic ก็มีพลังทำลายล้างสูงเป็นอย่างมากนะครับเพียงแค่ลมหายใจเดียวก็สามารถเผาทำลายคิงกิโดล่าลงไปได้นะครับผมโดยรวมแล้วเนี่ยพลังในการต่อสู้ของก็อตซิลล่าเวอร์ชันนี้ก็ค่อนข้างธรรมดานะครับแต่ว่าเป็นความธรรมดาที่มีความดุดันอยู่นะดังนั้นเนี่ยผมขอให้คะแนนความเก่งกาจอยู่ที่เจ็ดเต็มสิบก็แล้วกันนะครับและต่อไปครับก็อตซิลล่าตัวที่สองที่ผมอยากจะแนะนำในยุคมิเลเนียมเนี่ยก็คือเจ้าหมอนี่เลยคิริวก็จินะครับจากภาคก็อตซิลล่าปะทะเมกาก็อตซิลล่าปี สอง องพันสอง นะครับซึ่งภาคนี้เนี่ยก็เป็นการนำแนวคิดก็อตซิลล่าเหล็กกลับมาต่อสู้กับก็อตซิลล่าอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งความสามารถเด่นๆของก็อตซิลล่าเวอร์ชันนี้คือสามารถรักษาบาดแผลของตัวเองได้เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วนอกจากนั้นร่างกายยังสามารถต้านทานอาวุธพิเศษของมนุษย์ได้ดีกว่าเดิมนะทำให้ก็อตซิลล่าเวอร์ชันนี้สามารถต่อสู้กับเมกาก็อตซิลล่าได้อย่างสูสีนะและทีเด็ดเลยก็คือ Hyper Atomic ลมหายใจก็อตซิลล่าเนี่ยสามารถพ่นทะลุเกราะโลหะของเมกาก็อตซิลล่าได้อีกด้วยนะครับซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีความสามารถแปลกๆอะไรมากมายนะครับแต่ว่าความเก่งของก็อตซิลล่าเวอร์ชันนี้ถูกเพิ่มมาเยอะพอสมควรนะครับดังนั้นเนี่ยผมขอให้คะแนนความเก่งของก็อตซิลล่าเวอร์ชันนี้อยู่ที่แปดเต็มสิบก็แล้วกันนะครับเพราะว่าสามารถต่อสู้กับสุดยอดอาวุธของมนุษย์ได้นั่นเองและตัวสุดท้ายนะครับเวอร์ชันของก็อตซิลล่าที่ผมอยากจะแนะนำสำหรับยุคมิเลเนียมเนี่ยก็คือตัวนี้เลย Final Goji นะครับจากก็อตซิลล่าภาค Final War ปี สองพันสี่ นะครับและสาเหตุที่ก็อตซิลล่าตัวนี้มีชื่อเล่นว่า Final Goji เนี่ยนั่นก็เพราะว่าก็อตซิลล่าเวอร์ชันนี้มีความเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับสามารถหลบการโจมตีของศัตรูได้อย่างง่ายดายแถมยังสามารถพุ่งเข้าโจมตีด้วยความเร็วสูงนะครับและที่เด็ดเลยก็คือคือ Final Goji สามารถต่อสู้กับไคจูระดับสูงได้ถึงสิบตัวในเวลาเดียวกันเว้ยซึ่งในภาค Final War เนี่ยก็อตซิลล่าสามารถเอาชนะศัตรูได้หลายตัวในเวลาอันสั้นนะครับบอกได้เลยว่าโหดขิงๆนะแถม Final Godzilla เนี่ยยังสามารถล้มไคเซอร์กิโดล่าซึ่งเป็นกิโดล่าเวอร์ชั่นที่แข็งแกร่งที่สุดลงไปได้อีกด้วยนะครับแล้วส่วนพลังลมหายใจของก็อตซิลล่าเวอร์ชันนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงนะมีพลังทำลายล้างมากกว่าก็อตซิลล่าตัวก่อนๆเยอะพอสมควรเลยนะครับซึ่งโดยรวมเนี่ยระดับพลังทำลายล้างของ Final Goji นะครับผมให้คะแนนอยู่ที่เก้าเต็มสิบไปเลยนะเป็นก็อตซิลล่าที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคมิเลเนียมเลยก็ว่าได้นะครับแล้วอย่างที่เห็นนะครับว่าก็อตซิลล่าในยุคมิเลเนียมเนี่ยสเกลพลังมันโคตรจะ โอ พี แต่อย่าเพิ่งอึ้งไปนะครับเพราะว่ายุคถัดไปนั้นสเกลพลังมันยิ่งใหญ่มากกว่านี้อีกนะซึ่งนั่นก็คือยุคเรวะนะครับซึ่งผมขอเริ่มต้นจากก็อตซิลล่าตัวนี้ก่อนเลยนะชินก็อตซิลล่านะครับจากปี สองพันสิบหก เลยนะซึ่งความสามารถเจ๋งๆของก็อตซิลล่าเวอร์ชันนี้เนี่ยคือมันสามารถวิวัฒนาการตัวเองได้เรื่อยๆนะครับหรือก็คือเจ้าชินก็อตซิลล่านั้นมันมีร่างหลายเฟสไว้แถมยังพัฒนาตัวเองได้เมื่อเจอกับภัยคุกคามนะครับแล้วนอกจากนั้นมันยังสามารถยิงลำแสงปรมาณูออกจากปากหลังและหางได้นะเป็นก็อตซิลล่าตัวแรกที่ใช้พลังโจมตีได้จากทุกส่วนของร่างกายนะครับและที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือความสามารถในการฟื้นตัวจากบาดแผลอย่างรวดเร็วนะครับถึงแม้ว่าจะได้รับความเสียหายมาอย่างหนักเนี่ยแต่ก็สามารถงอกอวัยวะใหม่และฟื้นฟูตัวเองได้นะส่วนสุดท้ายก็คือลมหายใจปรมาณู ของก็อตซิลล่าเวอร์ชันนี้เนี่ยมันจะเป็นลำแสงเลเซอร์ที่สามารถตัดทะลุทุกอย่างได้นะครับแม้กระทั่งเมืองทั้งเมืองนะครับเรียกได้ว่ามีพลังอานุภาพเนี่ยโคตร โอ พี เลยนะซึ่งระดับพลังทำลายล้างของก็อตซิลล่าเวอร์ชันนี้ผมให้คะแนนอยู่ที่ เก้าจุดห้า เต็ม สิบ ไปเลยนะครับเพราะว่าสามารถทำลายเมืองทั้งเมืองได้ในเวลาไม่กี่วินาทีนะและต่อไปครับก็อตซิลล่าเวอร์ชันที่สองสำหรับยุคเรวะเนี่ยต้องตัวนี้เลยนะ Godzilla Earth นะครับจากภาค Godzilla Planet of the Monster ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับซึ่งความพิเศษของ Godzilla Earth นี้เนี่ยก็ตามชื่อของมันเลยนะมันถูกเรียกว่าเป็น Godzilla ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับเพราะว่ามีความสูงกว่า สามร้อย เมตรเลยทีเดียวนะมีความสูงกว่า Godzilla ปกติอยู่ สามถึงสี่ เท่านะครับแล้วนอกจากนั้นร่างกายของมันเนี่ยก็ทำมาจากโลหะชีวะทำให้สามารถทนทานต่อการโจมตีทุกรูปแบบแม้แต่ระเบิดนิวเคลียร์ก็ไม่สามารถทำให้เกิดรอยขีดข่วนได้เว้ยไม่รู้จะ โอ พี ไปไหนนะและที่ขาดไม่ได้เลยนะก็คือ Hyper Heat Ray ลมหายใจก็อตซิลล่านะที่ในเวอร์ชั่นของก็อตซิลล่า Earth นั้นมันจะมีพลังโจมตีระดับทำลายดาวเคราะห์ได้เลยเว้ยลมหายใจปรมาณูของก็อตซิลล่า Earth เนี่ยสามารถยิงออกไปไกลได้หลายกิโลและสามารถเผาทำลายพื้นที่ขนาดมหาศาลได้ภายในเวลาอันสั้นนะเรียกได้ว่าเป็นเทพเจ้าก็อตซิลล่าก็ว่าได้นะและแน่นอนเลยว่าระดับพลังทำลายล้างของก็อตซิลล่าเวอร์ชันนี้เนี่ยผมให้คะแนนเต็มไปเลยนะครับสิบเต็มสิบเลยนะจะให้ร้อยเต็มร้อยก็กลัวจะอวยเกินไปนะครับเพราะว่ามันถึงขั้นที่สามารถครอบครองโลกได้ทั้งใบและแทบไม่มีอะไรที่จะทำให้มันบาดเจ็บได้เลยนะครับผมและตัวสุดท้ายนะครับสำหรับก็อตซิลล่าในยุคเรวะเนี่ยก็คือ Godzilla Minus One ปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับลักษณะเด่นๆของก็อตซิลล่าเวอร์ชันนี้เนี่ยคือมันมีสัญชาตญาณนักล่ามากที่สุดนะครับมีพฤติกรรมที่โหดร้ายและดุร้ายกว่าทุกเวอร์ชันที่ผ่านมาแถม Godzilla Minus One นะครับยังสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วและโจมตีศัตรูได้อย่างแม่นยำนะครับโดยเฉพาะลมหายใจปรมาณูของ Godzilla Minus One เนี่ยก็ค่อนข้างมีความพิเศษนะครับที่นอกจากจะรุนแรงแล้วยังสามารถระเบิดเป็นวงกว้างได้นะซึ่งโดยรวมเนี่ยผมขอให้คะแนนเจ้า Godzilla Minus One อยู่ที่ เก้า เต็ม สิบ ก็แล้วกันนะครับซึ่งโดยรวมเลยนะ Godzilla ในยุคเรวะเนี่ยเป็นอะไรที่แปลกและหลุดโลกเป็นอย่างมากนะครับสเกลพลังเนี่ยทะลุจักรวาลไปแล้วนะและต่อไปครับ Godzilla ในยุคสุดท้ายที่มีอยู่ณตอนนี้นะซึ่งก็คือยุคของ MonsterVerse นะครับและผมขอเริ่มต้นด้วย Godzilla ตัวนี้เลย Legendary Godzilla นะครับจากหนังเรื่อง Godzilla ภาคปี สอง ศูนย์หนึ่งสี่ นะครับผม Legendary Godzilla เนี่ยถือว่าเป็น Apex Predator ของโลกนะครับมีสัญชาตญาณนักล่าขั้นสุดสามารถจัดการกับสัตว์ประหลาดระดับไททันตัวอื่นๆได้นะครับแล้วนอกจากนั้นยังสามารถดูดซับรังสีและปล่อยออกมาเป็นพลังโจมตีได้อีกด้วยนะแถมยังทนทานต่ออาวุธนิวเคลียร์และมีความสามารถในการฟื้นฟูตัวเองอย่างรวดเร็วนะครับซึ่งโดยรวมเนี่ยผมขอให้คะแนนความแข็งแกร่งของ Legendary Godzilla อยู่ที่ แปด เต็ม สิบก็แล้วกันนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรที่พิเศษเหนือกว่า Godzilla ยุคก่อนๆเลยนะครับนอกจากสัญชาตญาณนักล่าขั้นสุดนะต่อไปครับ Godzilla ตัวที่สองของยุค Monsterverse เนี่ยก็คือ Burning Godzilla เวอร์ชั่นปี สองพันสิบเก้า มาจากภาค Godzilla King of the Monster นะครับซึ่งก็ตามชื่อเลยนะเหมือนกับ Burning Godzilla ในยุคก่อนหน้านี้นะครับความน่ากลัวเนี่ยคล้ายๆกันเลยนะเป็นเหมือนระเบิดนิวเคลียร์เดินได้ยังไงอย่างงานนะครับพอๆกับ Burning Godzilla จากยุคเฮเซเลยนะแต่ที่เหนือกว่าเนี่ยก็น่าจะเป็นลมหายใจปรมาณูป่ะอันนี้ไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่านะว่า Supercharged Atomic จาก Burning Godzilla ปี สองพันสิบเก้า เนี่ยมันจะมีความรุนแรงกว่าปะซึ่งก็เด็ดไม่รู้เหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าผมขอให้คะแนนความเก่งกาจของ Burning Godzilla เวอร์ชันนี้อยู่ที่ เก้าจุดห้า เต็ม สิบ ก็แล้วกันนะครับและต่อไปครับ Godzilla เวอร์ชันสุดท้ายจากยุค Monsterverse เนี่ยก็คือ Godzilla ที่มาจากภาค Godzilla X Kong The New Empire นะครับปี สองพันยี่สิบสี่ นี่เองนะ Godzilla เวอร์ชันนี้เนี่ยที่ถูกมองว่าโหดขิงๆนะครับนั่นก็เพราะว่าพี่แกได้รับพลังมาจาก Hollow Earth นะครับและสามารถพัฒนาตัวเองกลายเป็น Godzilla เวอร์ชันที่แข็งแกร่งที่สุดของยุค Monsterverse นะครับซึ่งความสามารถเด่นๆเนี่ยก็จะมีเกราะพลังงานที่สามารถสะท้อนการโจมตีได้ทำให้สามารถต้านทานการโจมตีของไคจูระดับสูงได้นะครับแล้วนอกจากนั้น Overcharge Atomic หรือว่าลมหายใจก็อตซิลล่าเนี่ยในเวอร์ชันนี้นะครับถือว่ามีพลังทำลายล้างสูงสุดในจักรวาล Monsterverse แล้วนะก็อตซิลล่าเวอร์ชันนี้ถูกมองว่าแข็งแกร่งกว่า Burning Godzilla ซะอีกนะครับแต่ก็ยังไม่แข็งแกร่งไปกว่า Godzilla Earth นะซึ่งโดยรวมเนี่ยผมขอให้คะแนนก็อตซิลล่าเวอร์ชันนี้อยู่ที่ เก้าจุดแปด เต็ม สิบ กันละกันนะครับไว้หน้า Godzilla Earth เขาซะหน่อยนะซึ่งทั้งสามตัวนี้ก็คือ Godzilla ที่มาจากยุค Monsterverse นะครับซึ่งยุค Monsterverse ก็อย่างที่บอกเลยเป็น Godzilla ที่มาจากทางฮอลลีวูดเขานะดังนั้นเนี่ยกลิ่นอายมันจะแตกต่างจากยุคเรวะที่มาจากญี่ปุ่นนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือตัวอย่างและความสามารถของ Godzilla เพียงบางส่วนเท่านั้นนะแต่ว่าผมก็คัดมาแต่ตัวตึงๆทั้งนั้นเลยนะครับและหลังจากที่ผมได้เสพข้อมูลเหล่านี้ไปเนี่ยความคิดของผมก็เปลี่ยนไปแล้วนะกับคำถามที่ว่าระหว่าง Godzilla กับไททันในจักรวาล Skibidi Toilet เนี่ยใครเก่งกว่ากันนะครับณตอนนี้วินาทีนี้นะผมคิดว่า ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเขาน่าจะเก่งพอๆกันนะครับอยู่ที่ว่าใครจะอวยตัวไหนนะผมไม่สามารถเปรียบเทียบได้จริงๆว่ะต่อให้จะมีก็อตซิลล่าเอิร์ธอยู่ก็ตามนะแต่ในวันหนึ่งเนี่ยเทคโนโลยีมันย่อมนำหน้าได้เสมอนะครับเกราะที่ว่าแข็งๆของก็อตซิลล่าเอิร์ธเนี่ยสักวันหนึ่งก็อาจจะถูกเทคโนโลยีของเหล่าไททันเจาะทะลุก็เป็นได้นะครับดังนั้นการที่จะมาถามว่าก็อตซิลล่าหรือไททันใครเก่งกว่ากันเนี่ยมันตอบไม่ได้จริงๆนะและคุณผู้ชมล่ะคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับหัวข้อนี้ก็คอมเมนต์บอกผมเอาไว้ใต้คลิปหน่อยก็แล้วกันนะครับส่วนวันนี้ผมกาย guywalker หมดเวลาลงแล้วนะต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ